โอเคครับ ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ขับ EV โอ้ย กว่าจะมา รอนานมาก ตัวนี้เป็น ของ Amazon นะ ผลิตโดย Rivian ครับผม Rivian ก็ใหญ่กว่ารถตู้ปกติเนาะ ใหญ่กว่ารถตู้ปกตินิดหนึ่ง อันนั้นคือตัวปกติที่ เป็น Custom Van เขาเรียก Custom Delivery Van ของ Amazon แต่ตัวนี้ ไซส์มันจะพอๆกันเลย แต่ว่า มัน ฟังก์ชันมันดีกว่านะ สูงกว้างแล้วก็ มันสร้างมาเพื่อ Amazon เลย อันนี้ สร้างมาเพื่อ Amazon เลย ข้างในมาดูข้างในกันบ้าง ตัวนี้มี ประตูนี้ ก็ปิดอัตโนมัตินะ เปิดปิดอัตโนมัติ มีสองประตูที่เป็นสไลด์ ประตูนี้สไลด์ แล้วก็ประตูนั้น เวลารถจอดปุ๊บ สไลด์เปิดอัตโนมัติ อันนี้มีเป็นที่นั่งของ คนที่มา ride along ก็คือ มานั่งไปด้วยกัน เข้ามาข้างใน ก็ประมาณนี้ แต่จอใหญ่มาก จอแบบ ใหญ่อะ2 คืบ 2 คืบได้ จอกลาง2 คืบ แล้วตรงจอคอนโซลของคนขับ ก็ พอๆกันอะเกือบ2 คืบ แสดง ทุกอย่าง sync กับ ระบบของ Amazon Flex sync กันก็สแกน เวลาทำงานก็ เอาโทรศัพท์มาสแกนบาร์โค้ดนี้ เสร็จแล้วทุกอย่างก็จะ sync ลงจอใหญ่หมดเลย แผนที่ stop ที่เราจะไปส่งของอะไรอย่างนี้ เบาะสวยดีอ่ะ เบาะมีแอร์ด้วยนะ มีแอร์ มีเป็น heated seat ด้วย เป็น มีลมเย็นขึ้นมาเวลาหน้าร้อน มีช่องแอร์ตรงนี้ด้วย เป่าหัวเพราะว่ามันร้อนมากเวลาไปส่งของ กล้องก็เยอะ กล้องรอบ 360 องศา แล้วก็มีกล้องจับพนักงานด้วย กล้องนี้ก็ จับพนักงานจับรถข้างหน้าจับทุกอย่าง เพราะว่าขับเกินไม่ได้ ดู paddle มันก่อน ตัวนี้มันก็เป็น single pedal driving ก็คือเหยียบแต่คันเร่ง พอปล่อยคันเร่ง รถก็จะเบรกเอง โอ้ยดีอ่ะ อยากใช้ละ วันนี้มา train ก่อน วันนี้มา train ก่อน <laughs> โอเค ก็คงอีกไม่นานเขาบอกว่าประมาณเดือนหน้ารถน่าจะมาละ ดีเวอร์วังมันพื้นฐานมันดีไซน์มา เพื่อ Amazon เลย เขาเอาความต้องการไปใส่ในการออกแบบ ประตูหลังนี่ก็สไลด์อัตโนมัตินะ สไลด์อัตโนมัติ แล้วไฟท้ายนี่แดงโค้งเป็นเกือกม้าอย่างนี้เลย แล้วก็มีไฟกระพริบหลายแบบ กระพริบแบบเร็วแบบหมายความว่าเกิด accident ก็จะกระพริบแบบเร็ว ปั๊บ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 โอ้ ดีอ่ะ ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านเด้อ